สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวเกาะสีชังนะคะ2 วัน1 คืนอันดับแรกก็ขับรถไปจอดที่เกาะลอยกันก่อนนะคะ จอดฟรีนะคะ หลังจากนั้นเราก็นั่งเรือไปค่ะ ค่าตั๋วตกคนละ 60 บาทต่อเที่ยวนะคะ ก่อนจะถึงเกาะสีชังก็ต้องผ่านเกาะขามใหญ่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะถึงเกาะแล้วก็จะมีป้อมอยู่ข้างหน้านะคะตรงท่าเรือค่ะ สวยงาม นี้ถึงห้องแล้วค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ ติดเท่าไรฉ่ำฉ่ำน้ำทะเลสีครามอะไรแบบเนี้ย <laughs> สวยค่ะวิวก็จะประมาณนี้ค่ะลมเย็นมาก ดูนกชมไม้ชมเรือไปค่ะ เสร็จแล้วก็พากันมาเดินเล่นที่วังนะคะ ตรงนี้ นี่ปล่อยคนแก่เดินออกกำลังกายค่ะตากแดดครับบ้าง นี่ค่ะ เดินไปค่ะ นี่มีหันหน้าให้กล้องด้วยนะคะนี่ต้องบอกนะคะถ้าไม่บอกไม่หันเสร็จแล้วก็พาเดินเล่นชมวังค่ะ วังของรัชกาลที่5นะคะ ตรงนี้ สวยงามค่ะนี่ เดินดูวังค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกเรวดีปลูกเต็มเลยค่ะตรงนี้ สวยงามนี่คือวิวข้างหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือสะพานวชิราวุธนะคะ จุดที่เราจะเดินไปแล้วเจอมากระถินแล้วก็ขโมยเลยค่ะ นี่ในขณะที่น้าขโมยมากระถินเราก็ถ่ายวิวไปค่ะนี่ค่ะ ดอกลุงดอกแก้แสงอาทิตย์ร้อนฉ่ำๆค่ะตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะ นี่ก็คือวิวของเมืองเกาะสีชังนะคะ ถ่ายตรงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ส่วนนี้ก็คือพระอาทิตย์อัสดง แสงสีทองกำลังสวยๆค่ะ แล้วก็ย่างหมูกระทะกันไปค่ะชมพระอาทิตย์ตกดินอะไรแบบนี้ <laughs>